เตาฮอนไปรัชดา
No.
โอเค very good. <laughs> No,
ประยุทธ์ is
ไปหยุด
a dick. ลงไหนอ่ะ
ไปเดีย หันหลังว่ะ รถฮอกไป รถฮอกคาดรถฮอก ลงมาต่ำชั้น เอาครับไปไหนวะ
ครับ
ครับ
Yeah.
โอเค
เย้
กูลงเลยตรงนี้
go go รถชอก
บ้านกูเอง
This is not fake.
ปติก
ติ๊ก
We don't go prison?
โอ้ don't go พิซัน
Okay.
พิซซ่า is noob.
รถชอก เต้นอีตืบ
พิซซ่า is เย็ดมา
<laughs>
พี่โฟ
ครับ
กสอนครับเล่นมุกสูตรดูเตี๋ยวดิ
ครับ
Yeah.
You can say สุดรูเตี๋ยว
What's that? 2 3 tiao.
No, สุดรูเตี๋ยว
Sorut tiao.
Yeah, and เซลรูหี
Soruhi.
เอ้ย yeah, again สุดรูเตี๋ยวเซลรูหี
No. <laughs>
ได้ครับ
Yeah, you can สุดรูเตี๋ยว
Sorut tiao.
Yeah เซลรูหี
Rui.
เอ้ยโอเคเลย
เฮ้ย
nice ครับ nice เจ็ดแม่โดนแบนแล้วช่องกูไอ้สัสกูไม่ได้ partner นะเพราะอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย ว่าขาเป็นลูกครึ่งหวานผู้ชัดจังไว้แต่ ต้องมีเชื้อไทยในตัวมั้ง อย่างชอบ
It's a bad word นะครับ
ครับ bad word, no.
You're teaching me bad word, huh?
โอ้ย
Hey, let's go.
เฮ้ยหน้าผม
Mark one.
เข้าในบ้านผมแล้ว
Okay.
Okay, bro.
โอเคจะกันมาอยู่
I don't have vest, bro.
Nice down. มาตัวเป็ด
ตัวเดียวพี่
Come here, come here. ครับ come here. Level 1 west.
Ah, okay.
ไหนพี่ฟก บ้านเหรอ
ไม่เห็นเพื่อนมันน็อกเราต้นไม้ชิดพี่
อ๋อเหรอ
What floor? First.
First floor.
Okay.
Nice.
เฮ้ยห้องน้ำ ได้ยินเลยใช่ไหมเอเคอ่ะ
เออ
Low, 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 low. Mark one, mark one.
ห้องน้ำโคตรซากเลย เราแล้วห้องน้ำ
One more, one more, mark one, one more.
มีตัวหนึ่ง
ชุดไดโนเสาร์ป่ะบอชุดไดโนเสาร์เจ็บมากเออไดโนเสาร์โคตรซากเลย
ไม่มีตัวหนึ่งพี่
เออ
ขอบคุณจ่อยด้วยดาว25 ดวงคุณครับ
ข้างหน้ากูข้างหน้ากู
ไม่มากเหรอ
โอเค
ปั๊มยาแป๊บ เอานี่เตี้ยแจ๋งหรือเปล่าเนี่ย
โอเค
เจ็บมากเลยนะ
behind the house
I'm low I'm low I'm low
เอาไม่ เอาไม่มากเอาไม่มาก behind the house
can trade
maybe at the wall and one guy's on the mountain ครับ
Yeah.
Your head on your head on your head
In the house ไปมากไปมาก
nice
ไปบ้าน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 บางสามีบอ
Okay in the house Okay all that nice
Nice, nice. Try peace why?
เออสวยพี่สวย
โอ้
Oh.
ย
โอ้
โอ้
noob
ย
noob knock noob knock
เอว
go help noob
ตอนไหนอยู่ไหนอะเป็ด
อยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ผมเอา DBS ยิงวัดกับมัน
โอเคเห็นละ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  เห็นละเห็นละ
โอ้โห สภาพ
mark
Oh, ยัดแม่
เฮ้ย
<laughs>
เด็ดโอ้ fuck
โอ้ป้าครับ no
โอ้ โอ้ครับ
งงแง
มึงเงี้ย มึงเอ้ย
อะไรนะมุงแงด้วยเหรอ
เออมึงเงี้ย
ฮัลโหล
กูว่ามาจากไอ้เต้าภู
มุงแง ไอ้ภูอะคนไทยยังไม่ค่อยเข้าใจเลยมุงแงคืออะไรยัดแม่
โอ้
งงแงกู
สัตว์เอ้ยเฮียแล้วกูยิงแม่งตายโคตรไว
What
ไม่อย่างซ้ำได้อีก
ก็ไม่ยาน้ำไหมครับผีชายเอ้าเฮ้ยมันยิงไอ้ตัว
ไม่มีเลยครับเดี๋ยวพี่ไปดูศพนั้น
snipe เรามันยิงตัว snipe เราเนี่ยหัวแตกเลยจะฟุกกี้กูไป
เฮ้ยไอตัวนี้เออนี่จะรู้จักฟุกกี้ป่ะเหยียดแมม
เออไปเอามาอีกห้อฟุกกี้บอก
โหศพนี้อยู่ไหนอะดาดฟ้าเหรอ
ในบ้านสองชั้นเอ้ยชั้นสองพี่
แม่งซ้ำคาบกูไปเลยสัตว์
เออเฮ้ยผมยิงตายโคตรไวอะนะเมื่อกี้
ไหนวะชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองแล้วพี่ขึ้นไปไหนอะในหน้าต่างอะพี่
โอเค ยืมของก่อนแล้วกันนะพ่อหนุ่ม
โอเคเลย
ไป
เจอ DBS คูณ3กูแน่เอ้ย
มาหนา
ข้ามไปซัดมันเลยเดี๋ยว
ส่วนผมหมดละ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ไปซัดแม่งละเกาะหนึ่งด้วยต่อให้ไอ้เหี้ยมันดิ อย่าวะ
Kill him Kill kill him
แต่มันร้อย
เอาแม่งเลย
มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายซ้ายพี่โฟก
มันเจ็บมากทุบก่อนทุบก่อนทุบได้ทุบได้
พี่โฟกชุบเลยผมปาระเบิดเข้าห้องนี้
ไปไปไปมัน
เอ้
สวย
เฮ้ยเหลือตีสไนเหลือตีสไนนะเหลือตีสไน
ย ได้
นาย ทีมสไน
โอ้ศพนั้นกูเก็บเองกูไม่มีของ
ทีมสไน
มาดิ
แต่ยาวยังไม่มีสภาพ
มีเฮียกันหน่อยมึงนะ
ก็จะจน
คูณหกไอ้เป็ด
เดี๋ยวขอยาหน่อยยาปะ
มี
โอ้
อะไรเอาไป
เฮ้ยโดดแล้วนะ mark สองสอง mark หนึ่งสองตัวหลังบ้านเสื้อชมพูตัวหนึ่งโดนไปครึ่งหลอด
มาดิเฮีย
บอกมาดิกูตามมึง
ไหนนะพวกนี้
นี่ไง
สวยอีกตัวหนึ่งเสื้อชมพูที่เดียวกันกูดูซ้ายให้มึงไป
ในบ้านปะ
ไม่แน่ใจ
เสียงมันในบ้านพี่แล้วก็ดัดฟ้าบ้านดัดฟ้าตัวหนึ่ง
ได้บ้านฟ้ายิงให้
ในบ้านกูไม่เห็นระวังเห็นรั้วบอก
ฟ้าน็อก
สวย
มันมีเสื้อชมพูอีกอะหาไม่เจอว่ะ
หน้าผม เข้ามาดิเฮีย
แจ็ดโลวัดคมไปเลย
ซึ่งหน้าก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เฮีย
เอ้ยวัดคมไปดิกูไม่เกี่ยว
เออโถ่เอ้ย
นี่โบล้วนๆเลยกูไม่ได้ร่วมไฟด้วยเลย
From Rome.
นั่นแน่
เขาเรียกว่าฝีมือนะฝีมือแบบไม่ลุมเลยนะ
หลุมเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ตบผม
ไม่
เอ้
พี่โฟ
พี่ขึ้นมา
ย
นี่เฉย
อ่า
เฮ้ย
ไม่มีของเลยพี่โฟพี่ต้องมาดูผมกดแท็บ
โอ้โหเปิดบาร์มีประเด็ก9 อันกูอะ
เอ็ดเอาไหมเอาคามา
ไงจุดยากไปเลย
ไม่ไงคือพี่อาจจะ drop อยู่แล้วเข้าใจไหมคือคนอย่างพี่อ่ะเนี่ยแม็กดำไปด้วยเออ
อ้าวไม่รับผมมา
พี่อะไม่เคย พี่ไม่เคยกักนี่ไงเอาไปสองอันเลยให้เบิ้ล พี่ไม่เคยกักของหรอกบอกว่ายิงพี่
<laughs> สุดยอดไปเลยครับพี่ฟอง
เอานะ
ไม่มียาไม่มีอะไรเลยว่ะกระสุนเอเคก็ไม่มี
no ครับ no ส่วนไอเคดับแล้วอะ
เอาแบ่งให้อันนี้นะอาทิที่
มีน้ำมาผสมมันอะ
ผมมีแบ่งอะนะมา อันนี้เอาไปอะน้ำ
ใช่ครับอูบาคนละอูบากับเฟดนะ นี่คืออูบาหักด็อกนะ
อันนี้คืออุบาฟิลิปปินส์
บาฟิลิปปินส์
อันนี้อุบารัสเซีย
โอ้มีคูณ8ใช่ไอโบ
มีที่ไหนล่ะไอ สัตว์
Uba from FaZe Clan.
อุบาเฟสแคลนไม่มีกูมีแค่คุณสี่
อ๋อ
นี่อะเป็ดกระสุนไอเค
สภาพไอ้เหี้ยช่องแชทที่มึงจะเอาให้ได้เลยนะ
ครับ
ไอ้
เออเมื่อกี้ช่องแชทแม่งก็สุ่มเมื่อกี้ช่องแชทแม่งก็สุ่มพูดนะว่าพี่มีคูณ8
เหี้ยกูไม่มี ไม่ มีสองอันเลยเราอ่ะ
ไอ้ แม่งเดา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 
โอ้โห
ร้ายนะมึงอ่ะ
หลายด้วยมึงไอ้เหี้ย
มึงอ่ะหมายถึงมึงอ่ะยิงหัวกูด้วย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้
อะไร
โหกูไม่ได้เล่นอีกแล้วเห็นว่าหน้ากูสองตัว
ไหน
ตรงไหนโอเคโอเคโอเค
ขโมย คือพับเลย
แทงน้ำเลยเหรออยู่บนแทงเลยเหรออยู่บนแทงเลยเหรอ
เย่เย่เย่
รถมาหน้ากูด้วย
ทำไมกูยิงไม่โดนวะ
เฮ้ยเอ้ามาโดนตบหลังอีกทีป่ะ
อ้าว ไม่ไอคนที่ขับมาข้างหลังอ่ะคือน้องติมไนท์เอ้ยน้องส่งของ
ใช่
สตาร์บาโลเนี่ยเหรอ
ไม่มาติก้ามาติก้า
ไม่ใช่โดนมันยิง น้องส่งของโดนมันยิงตาย
อยู่ตรงไอ้ทางขึ้นอ่ะพี่ป้อมอ่ะ
วันดาวบร
ตรงป้อมตัวหนึ่ง
ตายหมดตายหมด
ไหนสิจูเลีย
นี่มาจากโรงเรียนเนาะ อุ้ยมีคุณ8ด้วยคุณ 6 เหลือด้วย
เปิดย่า
Hey, Hon.
Yeah.
You go Ratchada?
No, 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 no.
<laughs>
It's Kilos, Kilos.
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ไอ้ยคนมาเดิ
อ๋อนี่นอน
โอเคน้อง
ไหนคุณแปะผมมาพี่ฟอง
เอาเหรออ๋อยังไม่มีอันนี้พี่เอามาให้เป็ด
ไอ้ตัวนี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 ้ก็มีพี่ ได้ละได้ละ
บอกคุณบอกมียังพี่เล่น SKS ดีกว่าวะ
ยัง
นี่มาเก็บมาเก็บ SKS S O
ไอ้นี่ผมได้ดาวอาจากน้องแล้ว โอ้ nice โอ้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 เก็บ
อยากได้หน้าปืนอะ หน้าปืนหน้าปืน
โอ้ยเฮียเก็บไม่ทันอย่าพึ่ง โอ้ เฟรดมีใครมีแบ่งกูไหม
ไม่กูแค่ดักกูเอาง่ายกูมีแต่แค่จากของจากน้องเมื่อกี้
เออ
สองอันแค่แหละ
กูไม่มีสักอันเลย
ต้องเอาไม่ต้องใช้
เออมึงใช้หรอเฮียตายไปเลย
เฮ้ย ทำไมมันมีรถจอดอ๋อรถดับรถดับ ได้
เฮ้ยมัน
Let's go
มีศพน้องอีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอวะนี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับฮาฟิส
นี่ไง
ไหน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 
นะครับผม15 ดาวนะขอบคุณมากนะครับ
โอ้โหอย่างนั้นก็มียาเหรอวะ
มี red dot ปะ
ไม่มีวะ
ไม่เล่น holo เลยแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวนั้นปะ
เออตัวแหละ
อ้าวแล้วถ้ามึงยิงมันไปไม่โดนเลยเหรอ
โดนเฮียอะไรสัตว์ยังไม่ได้ตั้งเป้าเลยยัดแม่แม่งยิงกูหน้าสะบัดเลยสัตว์
ดาวไข่เจียว200ดวงได้ครับขอบคุณมากนะครับ
กูสวนๆไปก่อนนะโดนไม่โดนไม่รู้ไอ้เฮีย
ต่อยเขาทำไมอยากต่อยเล่นๆ เฮ้ยชื่อใกล้จัง เต้าแต่ไม่ได้ยินเสียง
ใช่พี่ ไม่น่าไกลมี
ศพบั๊กอะทำไมพี่มองไม่เห็นศพอะ
red dot ป่ะพี่ แน่ครับได้ red dot ละ
อ๋อ
โอ้ first aid พึบเลย
มีไลท์ด้วยอย่างชอบเลย
ก็พี่โฟก
ตันอะไรวะเนี่ยของกูมันตันอะไรวะเนี่ยเย็ดแม่
Let's go พี่โฟก
Let's go Let's go ผมมีรถไหม
ครับ
Ah, ไปไป
น่ะ
ไม่มี
ถ้าเป็น you call Studio dog you can call E4
What?
อ่าไม่
People?
Yeah before
พี่ฟวก พี่ฟวก
I am nickname Volk
Bo.
Volkswagen, you know?
Ah, Volk. Yeah, Volk.
Yeah.
Yeah
Yeah. Tao Volk. You can say Tao Volk.
โอ้ย
Nice.
เฮ้ยเสียง ปืน
What about HoN_BoYa? Nickname.
But
Hon boy, you can say Hon Jet แม่ Hon.
คุย
<laughs> เต่าฮอนไปรัชดา
เฮ้ยโอเค
No
very good <laughs> เฮ้ยไอ้คำนี้ดีกว่าว่าไอ้สัส
ตลก
ใครเขาสอนเราไอ้สัส
ครับใจ
สุดยอดเลย มันแถวนี้เหรอเต้า
ได้พี่เนี่ยน่าจะโบดอะไม่โบดก็นอกวงของโพชิงกินี่แหละพี่
ระวังอาจจะในโพลก็ได้นะเผื่อยัง
<coughs> เนี่ยหน้าเลยเนี่ยอาจจะอยู่นอกวงใช่พี่
วิ่งมา ใช่ครับ พี่พงษ์ชอบสามเหลี่ยมอ๋อกลับมาเล่นแล้วครับกลับมาเล่นแล้วตอนแรกเล่นแท่งเล่นสองอยู่สองกิฟนี่แหละ
นั่นแน่ เห็นไหมใช่ไหมพี่ ไงกลางเมือง
เนี่ย
กลางเมืองตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่ยิงไอ้เกียร์อันหนึ่งมันยิงนอกวงงี้ไปว่ามันจะรถถังใช่ไหม
แปลว่า มันเรียกรถลุง yes มันเรียกรถลุง
มาแล้ว
เฮ้ยเป็ดหกหลังตัวนึงที่พี่ mark หนึ่ง เอาได้น้อง
พี่ เฮ้ยหน้าผมตัวหนึ่ง
หน้าไหนซ้ายขวา nice ครับค้ำไก่ให้อยู่
หาย
เฮ้ยเดี๋ยวเราปล้นรถถังมันเลยดีกว่าเป็ด
ไปครับ
ตามใช่ไหม
ใช่ครับไอ้โบเอาคุณแปลกเปล่า
เอาดิต่อเฮียอะไรแล้ว ขอบคุณดาว200ดวงจากไข่เจียวหมูสับด้วยผมครับ ครับเจ้าผมรอพี่ห้ามทุกวันใช่เหรอชาลอต บอนทอนหมาล่าโคตรอร่อย
ต้องมีอีกครับพี่โฟกมันอยู่ข้างในพี่แมน
อืม
ไปข้างในก่อนนะเนี้ยคนหนึ่ง
ใช่อะ เราต้องทำ มุมรออยู่
Nice car, bro.
อ้าวตกตรงกูเฉยแล้วถังที่มันยิง
เป็ดขึ้นดิ ขับได้ไหมน่ะ
ได้ครับพี่
แล้วมี cheek pad ปะวะ
ไม่มีศพอะ
เออได้ cheek pad มาดิไม่มีก็ไม่เอา
บนรถแถมฆ่าไปสองคน
Let's go ลุงตู้
วิลลี่ครับ มาแทนเจสันนะ
ครับ this car is called รถลุงตู่
ครับ ครับไม่ stream ครับ
Tatlong two.
Yeah ลุงตู่ค่ะ
ชัดพูดชัดเชียว
Yeah
ครับไม่ stream ครับไม่ stream ครับ
ลุงตู้ค่ะ
ไม่ทิ้งให้ โบพี่ทิ้งให้โบคูณ
Lung two.
Yeah
8อะแต่โบไม่ได้เก็บอันนั้น
ลุงตู้ลุงตู้
เฮ้ยรถจอดแปลกๆ
ได้บัวป่ะพี่
แล้วผม
ใช่เหรอมึงจอดตรงนี้เลยเหรอ
อ่า ได้
You want to drive tuk tuk in Sanhok?
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
Tuk. Yeah.
แซนฮาก
ตุ๊กตุ๊กแซนฮอก
เออไม่เกี่ยวเอามาทำกิน
เฮ้ย
เมื่อกี้โดนเรานะเมื่อกี้โดนเรานะ
เมื่อกี้แปลว่ารถคันนี้การเลสโซนได้ 100%
เนี่ยพี่เลื่อนรถเนี่ย
เลื่อนรถว่ะ
แต่แค่ไม่ระเบิด
เฮ้ยสุดยอดว่ะ กันได้ 3-4 ลูกเลย
โหด
สุดยอด
โหดยาก ลงไปหนึ่งตั้ม
เราจะไปไหนกัน
นี่ไงดำน้ำ
พรั่ว
เติม ไปแล้วเปิดกระบัง ก็
โอ้โหไม่ขึ้นเลย
อ้าว
โอ้
<laughs>
โหพี่โฟนเรามาเข็นหน่อย
No
ภาษาอังกฤษดี English please English please
ครับ you can see
ทำราคาเหมือนต้นเขาจะบวกคุ้มไหมก็
ประยุทธ์
คุ้มครับ
What's that?
ประยุทธ์
What does it mean? Pray on.
No,
ประยุทธ์ is
ประยุทธ์
a dick เอ้ยเอา
เดี๋ยว
<laughs>
คุณแปดมา
เจ็ดแม่บินไล่สัตว์ ดูโอ B2
โอ้ไม่รอดแน่มึงอะ
ไม่
มีรถจอดแปลกๆว่ะ
อิสา
มึงว่ารถ เฮ้ยมึงว่ารถคัน mark หนึ่ง drop ปะวะมึงมาดูตรงกูดิ mark หนึ่งอะ
drop พี่ไหนใช่ปะวะอ๋อมังหนึ่งแล้วหรอไม่
ใช่ไหม
drop โอ้โห drop ก็เฮียแล้ว
drop ไหมมัน drop
โอ้โห
มันอาจจะ drop แบบเกม bug ก็ได้นะ
กายท้องเลย
เฮ้ยรถมาข้างหลังรถมาข้างหลัง
เออ ตีละ
บีบแต่มาเลยว่ะ
ได้บีบแต่อย่างนี้น่ากลัว
โอ้
ขอฝึกยิงหน่อย
ไอ เฮ้ยไอ้นี่คือคนที่ช่องเป็ดปะ
ใช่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 
ใช่ครับพี่น้องดักกี้
ไอ้นี่ที่มาฆ่ากูนั้นปะวะที่มันมาแก้แค้นอะกูจำได้แล้วสัส
ใช่เหรอ
ไอ้ดักกี้นี่แหละยันแม่ ให้มาแก้แค้น
สาวทำได้ดีนี่น้องดักกี้
แม่ง โคตรแบบว่าสุดจัดอะ
โอ้โหสะอาดเชียวลักกี้เอ้ย
ขอบคุณต้นนะ10 ดาวครับฝันดีนะครับใครนอนก็ฝันดีนะครับ
ไม่ทำไมวงมันอย่าง
Go let's go come on
นี้วะวงเงี้ยวงมาจบบนแล้ว เนี่ย
ไปไปไป
ผมมึงขับรถนั้นตามมากัน
ไปไปไป
เออมาเลย
อย่าเลยดิอ่ะเดี๋ยวช่องบินนะ
อ๋อ พี่ไอ้น้องดักกี้บอกว่าไม่ใช่คนที่ฆ่าพี่อะชื่อ คิวแมนซีเฮด
อ้าวเหรอ อ๋อขอบคุณอ๋อขอโทษพี่ขอโทษน้องดักกี้น้องดักกี้บอกเย็ดแม่ต่อยกูจะฆ่ามันแล้วใส่ร้ายกูไอ้สัส เมื่อกี้พี่ขอโทษพี่จำผิด คิวแมนทีเหรออย่าเจอนะ
ใช่เป็นพี่ในช่องผมอะ
อ๋อโอเค
ใช่ ไม่ใช่คิวบอยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่ อะไร
ไม่มีไร
ขับมาเหมือนว่าจะเอาของให้นะอยากชอบเลยวันนั้น
เฮ้ยได้ไงพี่ฟงเห็นปะ
ไหนครับ
มันขับไปขึ้นเขาใหญ่ๆเขาเยอะๆอะ
เขาใหญ่เหรอ Big Mountain เหรอ
เออเนี่ยข้างหน้า Big Mountain มันขับไปที่ Big Mountain เอ้ยต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยเอ้ย
Big Mountain
Junior you see enemy spotted go to the big mountain yeah
yeah okay yeah I love Big Mountain
yeah go to kill them
ไปวัน ไหนวะเนี่ยกู
Big Mountain Body Slam
yeah
ใช่
เออเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง
รู้ว่าเสี่ยง
เอามัง
อะไร
แต่
เลย
เอามังเลยโอเค
บอดฮอนบอยา ไรชูตติ้ง โอ้ยค่ ค่ะ
เอามังเลย
เอามาเลย
โอ้ยรถไล่
Oh, Mang Loy, what's up?
รถ
มาสุดอุ้ย
ไล่ รถไล่ เย็กแม่
มาละ วัดสุด
เย็กแม่รถไล่
In the head, in the head,
ข้างบนหัวข้างบนหัว
What's up?
มาร์ค วัน
What?
the head.
โบ
What the heck?
Yeah. Oh, I see one.
บนหัวมึงไอ้ เป็ด
One knock, one knock.
ได้ nice bro
ได้
โอ้ nice สักแมน
โอ้ยิงกูยิงกูก็โอ้ย
Taxung.
ก็มาดิโอ้ย มันอะไรกระบอก
ไอ้บออย่าน็อก
มันอยู่นี่มันอยู่ในป่า
แป๊บหนึ่ง
Yeah, put in.
ขึ้นสิอยากแม่ขึ้น ดิ
In please, in please.
เฮ้ยแล้วมันรถมันบั๊กไปแล้ว อ่ะ
In the forest
Yeah, I see one guy, I see one guy.
รถมันขึ้นไม่ ได้อ่ะ
There's one here in my mark.
โอเค
เฮ้ย
Okay, okay.
รถบั๊กกูหลุดปะเนี่ยอยากแม่ เป็ดรถบั๊กไปแล้วอ่ะพี่รับผมไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมารับกู
โอ้ย
อย่ายิง กู
What suit? What suit?
อยู่ไหนดัก
My mark is knocking. Mark two, Mark two. Oh, nice, HoN_BoYa.
พร้อมซ้ำ
Oh, I see one guy.
Where
Oh, behind the tree, behind the tree.
I kill him I kill him Okay I kill him
Headshot, headshot, headshot.
I'm grenade I'm grenade one
หัวแตก หัวแตกหัวแตก
two three boom
What that? What that? What that?
หัวแตกหัวแตก one down
Another one, another one. Two guy, two guy, Julio.
แตกนุง
Oh no one more one more อย่าซ้ำนี่น็อกซ้ำนี่เจ็บมากอีกตัวหนึ่ง
Two guy, oi.
แม่งไม่น็อกสักคู่เลยสัตว์เอ้ย
Don't worry, Julio dog. I'm coming.
ให้มันชุบมันชุบ เฮ้ยอย่าเนี่ยอย่าย้อยนะอ๋อมันสโมก
I'm grenade, I'm grenade.
วันนัก
ได้
วันนัก
ไอ้เหี้ยมันไม่น็อกได้ไงวะ เจ็ดลูก
Where is he? Where is he? One more yeah.
ลากอย่างสวย
In the smoke, in the smoke.
นายนา
Yeah.
Nice.
ย
นายวงสตีนอะไรวะเนี่ย
นายแค่ไม่เคยไปเล่นเลยสัตว์ ซื้อพอร์ตเหรอครับจำไม่ได้เลยดิ พิมพ์ใน Google เหรอครับพี่จำไม่ได้แล้วเนี่ยซื้อนานแล้ว
Nice.
มีคนในรถเหรอ มันมีคนในรถได้ไง ใครจะมาขึ้น
คนในรถไหนพี่
In the day blaze
รถลุงตู่แล้วว่า มันไม่มีเมื่อกี้
in the night far.
หัวหน้ากูดูแล้ว
Bye.
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้
เฮ้ย
อะไรนะ
what
ร้องร้องร้อง
ฟังไม่ชัด
อ๋อมันอาจจะหมายถึงสโนว์หรือเปล่าหิมะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ snow Hey ครับ you say snow
I say very nice. ดีมาก
อ๋อดีม
อ๋อดี
อ๋อดีม
าก
มากโอเค
าก ดีมาก
good โอเค เราแม่งจิตอกุศลจัด
Chicken chicken dinner
โอ้ย
โบส QC ครับคุณจักรพงศ์
I see one guy.
ไปไป
วัดสุด วันนอกวันนอก
น้ำมันหมด out of gas
มันดาวโอ้ยิงกันพังเลย
ริมเขาริมเขาทูมอ วันโล
นะ ไม่นะพี่ต้องมีตัวหนึ่ง
วัดสุด
แย่วัดสุดโอ้ยมัน
วัดสุดเหรอมึงวัดสุดเหรอเย็ดมาวัดสุด
สุด
นายซัก
แตกนุง
อ๋อมันขับเรือมาเหรอ
มันน็อกไปตัวแล้วเป็ดตัวที่ยิงสองตัวนั้น ในสโมก
The day bleed
อินสโมก bro
อ๋อโอเค I see
วัดสุด
มันถอยมันถอย
เฮ้ย In front me, in front me, another one.
โอเคโอเคโอเค wait me
I'm mark behind the rock, behind the rock.
โอเค I'm ready. โอเค bro
I'm pushing them.
โอเค
Under me, yeah, I see.
Fucking low วันนัก
No. โอ้ยโอ้ย
Nice.
Oh, I'm down. I'm the brother of the hero.
I'm grenade I'm grenade I'm grenade.
Help. Oh.
นัก
ได้
Where ดักแมน
Under me, under me.
โอ
Oh, nice to the dog.
้
Nice.
Why?
หน้ากู
Oh.
หน้ากู
โอ้ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่โอ้
Oh.
no I'm low I'm low oh I'm low.
<laughs>
Nice ดัก
Nice another one another one last guy
I'm flashing flashing bro
มันไปชุบหรือเปล่า มันถอยไปชุบหรือเปล่า
flash
ระวังด้วย
ขึ้นยังไงขึ้นยังไงเหยียดแม่
I'm pushing, I'm pushing.
ขึ้นไม่ได้
I don't have an armor.
I'm put two เอาว้าว
Oh.
Oh
Oh,
เออ
nice
nice.
nice
nice กูตาย
nice nice
Oh, HoN_BoYa is Pala.
เฮ้ย
yeah
มาแล้ว
Pala.
เออพารา
เย่ยังไม่ซบไล่ซบไล่ซบไล่
เฮ้ย เอ้า <laughs>
I think he hide mark one Duckman.
Oh, okay, you think.
Then in game.
Ah, Ras guy.
Yes.
The mark one, okay.
Yes. I can't see him.
แม่ Yeah, I can see too.
Oh.
Oh,
Where? เฮ้ยโอ้โลโลโลใช่
I don't.
Nice.
จิกหัวมันแล้วเอ้ยนายจักแมน
Nice.
อุกะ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 
What?
<laughs> อุกะเดน you know อุกะเดน.